สวัสดีครับโจฮักนะสารคามนะท่านผู้ชมวันนี้ก็ออกภาคสนามเช่นเคยนะครับ สมุนไพรที่อยู่ข้างหน้านี่นะครับก็คือสมุนไพรหญ้าหวานหรือสเตเวียท่านผู้ชม สมุนไพรหญ้าหวานเนี่ยถ้ามันเป็นดอกแล้ว เราก็จะตัดนะครับ ซึ่งทำให้มันแตกกอใหม่ถ้าแต่ถ้าเราไม่ตัดมันก็จะตายลงกอนะครับก็คือจะตายหมดทั้งแปลงเลย อันนี้ก็คือเป็นเคล็ดลับอีกส่วนหนึ่งที่เราจะต้องตัดนะครับให้มันแตกคือหน้านี้เป็นหน้าที่นะครับข้าวกำลังออกรวงนะท่านผู้ชมเราก็สมุนไพรอื่นๆมันก็กำลังออกดอกเช่นกันเพราะฉะนั้นสมุนไพรหญ้าหวานเนี่ยผมรู้จักนิสัยของเขาดีนะครับก็คือว่าถ้าออกดอกเนี่ยเราจำเป็นต้องตัดเพื่อที่จะให้ทำให้มันแตกกอส่วนไหนที่เราจะเอาไปเพาะชำต่อเนี่ยเราก็จะเอายอดประมาณนี้ท่านผู้ชม นี่แหละนะครับ ผมก็จะใช้สมุนไพรชนิดนี้ในการตัดปักชำนะท่านผู้ชมแต่เรามาทำความรู้จักกันก่อนว่าสมุนไพรชนิดนี้มีสรรพคุณอะไรบ้างอ่ะอย่างเช่นนะครับ ลดความเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจนะครับ โรคความดันโลหิตสูงโรคอ้วนท่านผู้ชม และทำให้นะครับในการใช้สมุนไพรชนิดนี้เนี่ย บำรุงตับได้ด้วยนะครับแล้วก็ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดสำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวาน และที่สำคัญในหัวข้อวันนี้ก็คือนะครับ ลดความเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจยังไม่พอนะท่านผู้ชมบำรุงกำลังวังชายังไม่พอ ช่วยทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองได้ดีขึ้นได้มากขึ้น เพราะ จะไม่ทำให้เกิดเป็นโรค อัมพฤกษ์อัมพาตนะก็คือหลายๆคนเนี่ยถ้าเป็นโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยส่วนมากก็จะมีโรคความเสี่ยงก็คือเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับ แล้วก็เลือดไปเลี้ยงสมองไม่ดี ถ้าเรากินสมุนไพรชนิดนี้นะครับ ก็คือหญ้าหวานหรือสเตเวียเนี่ย มันก็จะทำให้นะครับ เราลดความเสี่ยง จาก อัมพฤกษ์อัมพาตคือทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองได้ดีขึ้นนะท่านผู้ชม เอาเราก็จะมาตัดกันนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง หลังจากที่เราได้ตัดเป็นกอแล้วอย่างนี้ท่านผู้ชมอันนี้อีกหน่อยมันก็จะผลิใบใหม่นะครับผลิกิ่งใหม่ยอดใหม่นะครับออกรากได้เต็มที่นะครับ แล้วก็เราก็จะขยายพันธุ์ต่อไปถ้าเราไม่ตัดอย่างนี้ก็จะตายลงกอนะครับเราก็จะมาดูกันว่าส่วนที่ผมตัดแล้วเป็นอย่างไรนะครับ ส่วนที่โจตัดแล้วนะครับก็คืออยู่ในกองนี้นะครับก็จะเลือกเอากิ่งที่แข็งแรงนะครับ กิ่งที่อ่อนๆเนี่ยมันไม่ใช่ไม่ติดนะท่านผู้ชมปลายฝนต้นหนาวนี่ยังไงก็ติดวันนี้เป็นวันที่สามสิบตุลานะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับส่วนที่โจได้ นะครับ ตัดเรียบร้อยเลยเลือกกิ่งเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาดูกันนะครับว่าเป็นอย่างไรนี่นะครับ โจก็จะเอากิ่งพวกนี้นะครับ หลังจากที่เราเลือกไว้แล้วเนี่ยครับ อ่า ก็จุ่มน้ำยาเร่งรากนะครับจุ่มอย่างนี้เลยปุ๊บนะครับขึ้นเลยแล้วเราก็จะไปปลูกอย่างนี้เลยครับ เสียบลงไปถ้ารูมันเล็กนะครับรูมันเล็กสักหน่อยนึงเราก็ขยายสักนิดนึงนะครับ ถ้ามันตื้นเกินไปมันมันมีใบเราไม่ต้องลงลึกมากนะครับ อ่าหน้านี้ไม่ต้องลงลึกมากถ้าลงลึกมากเขาก็จะเน่านะครับอันนี้ก็จุ่มน้ำยาเร่งรากแล้วก็ขึ้นเลยนะครับ ปักลงไปเลย ง่ายๆนะครับ เอาละเราก็หลังจากที่เรามาทำการเพาะชำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันแล้วนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับมีวิธีการทำอย่างไร เราก็ นะครับมาพูดกันว่า ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดสำหรับผู้ที่เป็นโรคเบาหวานเบาหวานขึ้นตานะครับและเป็นสมุนไพรที่มีสรรพคุณในการบำรุงไตเป็นสมุนไพร บำรุงตับได้ด้วยท่านผู้ชมตับดีไตก็ดีนะครับ สุขภาพของเราก็ดีเพิ่มกำลังวังชาได้ด้วยนะครับผู้หญิงผู้ชายก็สามารถกินได้นะครับสเตเวีย แต่วันนี้โจมาเพาะให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ที่เราจะลืมไม่ได้ก็คือลดความเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจนะครับโรคความดันโลหิตสูงแม้แต่คนที่มีโรคอ้วนนะครับ คือกินสเตเวียหรือหญ้าหวานเนี่ยนะครับมันไม่ก่อให้เกิดเป็นพลังงานนะครับ แล้วไม่ทำให้เราเป็นโรคอ้วนนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ช่วยทำให้เลือดไปเลี้ยง สมองได้ดีนะครับไม่ต้องเกิดเป็นโรคอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับนี่แหละนะครับวันนี้ ไฮไลท์ของผมคือ ลดความเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจและก็ ทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองได้ดีขึ้นไม่ทำให้เกิดเป็นโรค ความดันโลหิตสูงนะครับแล้วก็ โรคน็อกโรควูบนั่นแหละท่านผู้ชมเลือดไปเลี้ยงสมองได้ดีนะครับ ถ้าเลือดไปเลี้ยงสมองได้ดีทุกอย่างก็ดำเนินไปด้วยดีท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นคลิปในการที่เรามาเพาะพันธุ์ หญ้าหวานหรือสเตเวียสำหรับวันนี้นะครับ ชะงัดดักแลเลยครับ สุดยอดครับผม สิบอกให้